ระดับ rare นี่ระดับ rare จะขีดค่าอย่างนี้นะครับ ขีดค่าไปเลย สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากากกับ Icecyvictory เตอร์เช่นเคยนะครับ การกลับมาอีกครั้งของหนุ่มน้อย จอมทะลึ่ง <laughs> ก็นั่นแหละครับ ผมเคยรีวิวไปแล้ว เป็นขนมชินจัง อันนี้ก็ผมเคยรีวิวแต่ว่าไม่ค่อยรีวิวเยอะเท่าไหร่ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นงานกล่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นงานลูกอมมากกว่านะครับ อันนี้เป็นของค่าย Bigga Group นะครับ เป็น Bigga นะครับ อันนี้มาในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสาม เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตนะครับ นี่ครับ มีโลโก้บันไดจากญี่ปุ่นลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็ขนมนี้ชื่อว่าอะไรนะ ผมลืมแล้ว ชื่อว่าอะไรนะ โกโกบิเนาะ เวอร์ชันใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็อันรอบนี้ก็เดี๋ยวไปกลับกล้องกันดูนะ ไป นี่ครับก็เป็นขนมนะครับ รอบนี้จะมาเป็น pop-up sticker สองชิ้นนะครับ อยู่ข้างในนะครับ สติกเกอร์จะมีทั้งหมด แปดสิบสี่ แบบให้สะสมนะครับ ก็รอบนี้ก็จะเป็นมีเบอร์หนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน normal นะครับ N นะครับ ส่วน ห้าสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ เนี่ยก็เป็น rare sticker นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบสี่ ก็เป็น super rare sticker นะครับ หรือ เอส อาร์ นะ เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีอะไรนะ อะไร ทู ดี Puzzle สุดกวน หนึ่ง ชิ้นนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง แบบให้สะสมนะครับ มา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ แกะจากด้านบนดีกว่า อ๋อจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวแกะเป็นแบบว่าให้มันดูว่าการแกะมันเป็นยังไงนะ ให้เจาะตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ แล้วเราก็หมุนรอบกล่องนะครับ นี่ ขนมเป็นรูปดาวช็อกโกแลตนะ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ เดี๋ยวผมรีวิวให้อีกรอบหนึ่งก็ได้อะ ฮึบ นี่ครับผม ขนมดาวอร่อยนะ อืม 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 ขนมอร่อย แล้วก็ข้างในนะครับ เอ้ย อืม ตัวนี้คือ ทู ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ทู ดี จะเป็นอย่างไรเนาะ มันก็เหมือนเป็น stand ใช่ไหม ใช่ปะ เป็น stand อืม ผมลองแกะให้ดูเลย ผมซื้อมาทั้งหมด สาม กล่องนะครับ ดูซิว่าจะได้การ์ดสติกเกอร์ระดับไหนบ้างนะครับ นี่ตั้ง ตั้งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ มาลุ้นกันครับ ตึง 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 ฮึบ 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 ฟึบ เป็น normal นะครับ อันนี้ normal normal คู่เลยครับ normal คู่เลยนะ เออ นี่ก็จะเป็นแบบว่านูนๆนะครับ เป็นนูนๆนะ เดี๋ยวผมให้ผมแกะออกมาดูอันหนึ่งสักอันหนึ่งไหม หรือว่าเดี๋ยวค่อยแกะดีกว่า มันเป็นนูนๆแบบนิ่มๆอ่ะ นิ่มไม่เยอะมากนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องต่อไปนะครับ ถ้ามีซ้ำเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ แต่ขออย่าให้มีซ้ำเลยนะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมรอบนี้ผมขอแกะที่หัวเลยแล้วกันนะ ฮึบ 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 นี่ไว้นี่ก่อน เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า pop up ใช่ไหม อืม ฟึบ อ่า ทู ดี อันนี้เป็นชินจังหัวเห็ดนะฮะ <laughs> อ่า นี่ ไม่ต้องออกมาเนาะอันนี้ ไว้อย่างนี้แหละ นะ โอ้โห เห็นมาแต่ไกลเลยครับ ทำไมอันนี้รอบนี้มาไง ทำไม เอ้ย อันนี้มันระดับที่เท่าไหร่วะ นี่มันระดับแรนี่ ใช่ไหม ระดับแรนี่ ระดับแรจะขีดค่าอย่างนี้นะครับ ขีดค่าไปเลย พื้นหลังจะขีดค่า ถ้าเป็นระดับ เอส อาร์ เนี่ย มันจะเป็นแบบ สาม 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 สี่ คือสองเส้นนะครับ เปิดดู ฟึบ อื้อหือ N ตายละ ตายละ สาม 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 สอง สาม สาม ออกพร้อมกันเลยนะ อืม มา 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 ไม่เป็นไร เอส อาร์ ไม่ออกเหรอ เอส อาร์ ไม่ออกเหรอ ฮะ ผมอยากแกะแบบให้กล่องมันยังแบบ คงทนไว้สักกล่องหนึ่งได้ไหม ต้องแกะยังไงอ่ะ ต้องแกะอย่างนี้ถูกไหมเออ นี่ ครับ ชึบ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  ชินจังโชว์ตูดนะครับ <laughs> นี่เขาเรียกอะไรแกะเหรอ แกะหรืออะไรนะ ที่มันมีเขาเนี่ย ผมไม่รู้จักนะครับ มาเรา มาดูข้างในกันก่อน ฮึบ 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 ชึบ โอ้โห normal มาเต็มๆเลยครับ N นะครับ <sighs> จบละ จบละ มาอีกใบหนึ่งครับ ปึ๊บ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 ชึบ เป็น R นะครับ เป็นแรนะครับ รอบนี้ไม่มี เอส อาร์ ออกนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นชินจังแล้วกันนะครับ ตัวเอกนะครับ มา อ๋อ ข้างในก็จะเป็นพลาสติกใสๆนะครับ มันสามารถเอาออกงี้ได้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง แปะกับอะไรดีอะ แปะกับอะไรดีอ่ะแปะแปะกับกล่องแล้วกันนะ เดี๋ยวผมแปะกับกล่องให้ดู ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์ใสๆ อย่างนี้เลย แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็แปะลงไปในกล่องนี้นะ นี่ เราจะได้ลายอย่างนี้ กาวเหรอ ค่อนข้างเหนียวไหม เดี๋ยวผมลองแกะดู ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่า ติดพอสมควรนะครับ กาว เอาไปติดอย่างอื่นนะ ติดอย่างอื่น ติดกันนี้ เออ โอเคครับ อืม โอ้ ติดเลยนะ ได้ กาวใช้ได้ วัสดุใช้ได้ ในราคา ผมที่ผมจำได้กล่องละยี่สิบห้าหรือยี่สิบเก้านะ กล่องยี่สิบห้าหรือยี่สิบเก้าไม่รู้เนี่ยนะครับ แต่ก็ยี่สิบบาทครับ ก็จะได้เป็น pop-up สองอัน แล้วก็เป็น ทู ดี นะครับ สอง ดี นะครับ Puzzle หนึ่งอันนะครับ กับขนม ช็อกโกแลต คุ้มค่าคุ้มราคาไหม ถามใจ คุณดู <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครอยากให้ รีวิวงาน ชินจังในของค่าย Big One อีกนะครับ ในขนมช็อกโกบินะครับ เวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ยมันโอเคอยู่นะ เนี่ย ไม่ซ้ำด้วยเนี่ย สามกล่องเนี่ยคือไม่ซ้ำเลยนะ เออ โอเคอยู่